ดูดิ เฮ้ย เสียงมันเหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมมันมันร้องได้ด้วยอ่ะ โอ้โห กระชากแล้ว กระชากแบบ
Omelet Kids Club
สวัสดีครับ สวัสดีน้องเฌอเบ็ทแล้วก็น้องออมเล็ตนะครับ วันนี้อยู่กันที่บ้านของเรานั่นเองนะครับ ตอนนี้พ่อเอ็มก็ไปเที่ยวมาแล้วก็ซื้อของเล่นมาฝาก พี่ออมเล็ตกับน้องเฌอเบ็ทนะครับผม เพราะว่าเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยพี่ออมเล็ตกับน้องเฌอเบ็ทเขาอะออกไปนอก หมู่บ้านนะครับ ไปเล่นที่สนามแล้วก็เจอน้องหมาใช่ไหมน่ารักไหมชอบไหม
ชอบค่ะ
อยากเลี้ยงหมาไหม อยากเลี้ยงแต่เลี้ยงไม่ได้นะครับเฌอเบ็ทเฌอเบ็ทก็น้องเฌอเบ็ทก็ชอบด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พ่อเอ็มเลยไปซื้อของเล่นมาให้
เล่นด้วยกันค่ะ
เป็นสัตว์เลี้ยงเล่นด้วยกันได้ไหม
เล่นได้
เดี๋ยวพ่อเอ็มจะให้ฟังเสียงนะว่าเสียงอะไร
เสียงอะไรอะคะป๊าป๊า
ได้ยินเสียงยัง
ได้ยินเสียงแล้วค่ะ
อ่าเดี๋ยวหยิบมาให้ดูตันตันตันข้างในนี้ก็มีของเล่นอะไรครับลองค่อยๆยกขึ้นมาดูสิ ไหนค่อยๆมาดิ โอ้โหไหนดูสิ โอ้โห
มามาสิ
โอ้ใครซื้อให้เนี่ย
มามาค่ะ
โอ้มันเป็นตัวอะไรอะเหมือนหมาเลยหรือเหมือนอาปาก้าก็ไม่รู้นะไหนขอให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ โอ้โหมันน่ารักมากเลยเนี่ยใครจะเลี้ยงเนี่ย
ลูก
อะ
ลูก
เลี้ยงเล่นด้วยกันได้ไหมมันมีที่จูงด้วยเหรอไหนขอดูสิ โอ้โหไหนลองแกะลองแกะดิลองแกะได้ไหมอ่ะแกะดูดิเฮ้ยเสียงมันเหรอ ทำไมมันมันร้องได้ด้วยอ่ะโอ้โหกระชากแล้วกระชากแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย กระชากกันเลยโอ้ยโอ้ย ได้เรื่องหรือเปล่าเนี่ยน้องเฌอเบ็ทน้องเฌอเบ็ทช่วยพี่ออมเล็ตเลี้ยงด้วยนะ เราเลี้ยงหมาไม่ได้นะครับเราก็เลยซื้อของเล่นที่เป็นหมามาให้เขาแทนนะเขาจะได้ไม่เหงานะครับผม เฮ้ยเราก็ได้ไม้มาแล้วนะครับรู้สึกจะเป็นไม้จุงนะเดี๋ยวรอพี่ออมเล็ตแกะกันนะครับผมอ้าวหัวทิ่มแล้วโอ้ยน่ารักจังเลย อะไรอะ โอ้โห มีที่จูงหลายอันเลยอะ
มันเป็นที่สะอาดสารเลยค่ะ
อ๋อแล้วก็มีของเล่นมีคู่มือด้วยนะว่าจะต้องจูงยังไงนะครับผมเอาเลยรีบแกะมาเร็ว อ่ะเชเบถือไว้เชเบถือไว้อ่ะเชเบถือไว้ไม่ต้องลงมาลูกอ่ะถือไว้อ่าช่วยกัน
อันนี้ทำยังไงก็ไม่ได้
เฮ้ยโห อันนี้มันเป็นที่จับเนี่ยเดี๋ยวลองกระชากดูนะเดี๋ยวพ่อเอ็มช่วยก็ได้มาแล้วนะครับเจ้าตุ๊กตาตัวนี้เป็นสัตว์เลี้ยงนะเดี๋ยวจะลองให้พี่ออมเล็ตประกอบดูนะครับว่ามันสามารถเอาเข็นได้หรือเปล่านะเอาเลยลองประกอบสิลองประกอบสิ
ประกอบไม่เป็น
นี่ประกอบอันนี้ค่ะลองประกอบดู
ประกอบไม่เป็นอ่ะ
เดี๋ยวเราก็ได้ไม้จูงมาแล้วนะครับนี่ไงไม้จูงเอาไหนลองเสียบดิเสียบเข้าไปตรงคอตรงปลอกคอดิอ่ะเสียบเข้าไป เสียบได้ไหมอ่าเสียบไปเลยเสียบไปเลย เสียบไปเลย
อืม
ได้ไหมดันเข้าไปนั่นแหละได้แล้วเดี๋ยวเราลองพามไปเข็นกันนะโอเคไหมคะ โอ้วันนี้ฝนตกนะครับก็ไม่ได้ออกไปข้างนอกนะอ่ะนะเราลองเอาเจ้าหมามาเข็นดูดีกว่าเดี๋ยวให้พี่ออมเล็ตเขาลองเข็นดู
มีล้อค่ะ
อ๋อมันก็มีล้อไงมันจะได้เข็นได้อ่ะลองเข็นดิพามันไปเดินเล่นดิ ไปเข็นดิ ไหนเขาดูหน่อย เอา เอ้ยมันร้องด้วยเอ้ยน้องเฌอเบ็ทกลัว เออไหนพ่อเอ็มลองเล่นบ้างดิ ไหนของของเด็กก็เล่นได้ <laughs> อ่ะลองเข็นมาหาป๊าป๊าสิเห็นมา น่ารักจังลองให้น้องเฌอเบ็ทเข็นบ้างดิอ่ะเฌอเบ็ทเข็น อ่ะเข็นดิ เอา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  <laughs> มาหมาหน้าถูพื้นแล้วเข็นยังไงดูพี่ออมเล็ตเข็นให้ดูดิเข็นอย่างนี้ดินี่เห็นไหมอ่ะเข็นดู ต่อไปก็มีสัตว์เลี้ยงแล้วครับเอาไว้ไปเล่นข้างนอกได้นะ โอ้ยมีเสียงด้วยฟังดิ เอ้ย แล้วคืนนี้จะเอาไปนอนด้วยไหมคะ เวลาไปนอนเราก็ต้องถอดปลอกคอออกนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปรีวิวตุ๊กตาเจ้าหมาเลี้ยงตัวนี้นะครับดูดีน่ารักมากเลยนะชอบไหมคะเด็กๆชอบไหมคะเฌอเบ็ทชอบอ่ะลองเข็นดิเฌอเบ็ทลองเข็นอีกรอบสิ ดูเฌอเบ็ทนะครับเอา <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เข็นเลย
ไม่มีหรอ
ดูเฌอเบ็ทเข็นครับ <laughs> เฮ้ยเข็นเนี่ยจับอย่างนี้สิวางต่ำๆอย่างนี้เอ้ยอ่ะอ่ะวางอย่างนี้อ่ะแล้วเข็นไป ได้ไหมเออเอาเอา <laughs> เฌอเบ็ทเล่นไม่เป็นนะครับอ่ะพี่ออมเล็ตโชว์อีกทีนะเข็นวนเข็นไปแล้วเข็นกลับมาให้น้องดูทีหนึ่งวันนี้พี่ออมเล็ตก็แต่งตัวฮิปฮอปน่ารักมากเลยครับเอาวนกลับมาวนกลับมา เออวนกลับมาเออโอเคนะครับสำหรับคลิปรีวิวของเล่นเจ้าหมาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายเฌอเบ็ทบ๊ายบายก่อนเร็ว